อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับก็คืนนี้เป็นคืน ในเดือนรอมฎอนนะครับ ผมจะพาทุกคนไปมัสยิดฮูเซนนะครับผม อากาศหนาวไม่ค่อยมากนะครับคือเป็นอากาศดีนะครับผม สำหรับในเดือนรอมฎอนนี้นะครับ เป็นด้านหน้า เป็นด้านหน้าที่เข้าออกของมัสยิด ฮูเซนนะครับผมตรงนี้ที่ผมอยู่ก็ มาเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ลานมัสยิดนะครับผมไปเลย นะครับตรงนี้เราอยู่ แถวมัสยิดฮูเซนแล้วนะครับนี่ครับด้านหลังผมก็คือมัสยิดฮูเซนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นร่มร่มที่สามารถเปิดปิดได้นะครับผม มันจะมันจะเปิดก็ต่อเมื่อเวลาประมาณบ่ายสาม บ่ายสามนะครับผม อ่าส่วนตอนนี้ก็กางร่ม อ่าเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าในเดือนรอมฎอนนี้ คนอาหรับเขาคึกคักกันนะครับ เขาให้เขามีเขาให้อ่าตรงส่วนตรงนี้ก็จะมีการขายของของเล่นของเด็กๆนะครับผม ก็วันนี้พอแค่นี้นะครับ เราได้ชมรอบๆมัสยิด ฮูเซนแล้วนะครับผม ก็เอาไว้วันหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.